สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์วันที่ 24 กรกฎาคมนะครับ มื้อนี้มาเที่ยวอยู่กลางนาครับ กลางป่ากลางนา <coughs> เสียงบ่ดี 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 เสียงแหบ ปกตินี่เบิ่งน้ำซีครับ น้ำซีแห้งเด้ กว่าสิน้ำซีแห้ง ช่วงนี้เข้าหน้าฝนน้ำซีนี่ ถ้าน้ำมานี่น้ำสิเต็มขอบพุ้นเลยครับ ขอบปูนน่ะ ลึกเติบเลยครับนี่ นี่ประมาณ 8 เมตร 10 เมตรนี่นะครับ ประมาณ 10 เมตร น้ำสิเต็มนี่ไปเลย แล้วก็ทางนี้กว่าสิเข้ามายากดี ทางมันปรับ มื้อนี้มาซ่อมแมคโครฮะ มื้อนี้บ่มีหยังหลาย มาซ่อมแมคโครกลางฝน แล้วก็หม่องนี้เพิ่นเลี้ยงช้างพอดี ช้างบ้านค่ายครับ ช้าง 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 เอาอีกแล้ว ช้างพลายสองตัวครับ ก่อนสิซ่อมแมคโครก็ย่างเลาะเบิ่งวิวจักหน่อยครับ <coughs> ช้างเพิ่นล่ามไว้ครับ ช้างเลี้ยง ปกติเพิ่นสิออกงานเนี่ย ช้างพวกนี้ ช้างในพวกนี้ก็สิเป็นสายพันธุ์ในตำนานครับ มีเสียงปืนแล้วเนี่ย ช้างในสายพันธุ์ในตำนานครับ ในตำนานช้างรบคู่บ้านคู่เมือง ก็สายพันธุ์พวกนี้เลยครับ แต่ก่อนแถวนี้นี่มีแต่ที่เป็นแถวปางช้างที่เขาหาช้างครับ แถวนี้ช้างหลายเติบเด้ บ่เชื่อก็พากันมาเบิ่งเด้ บ้านค่ายชัยภูมินี่ เบิ่งประวัติศาสตร์ นี่ก็วิวข้าวกำลังขึ้นครับ ข้าวกำลังขึ้น มื้อนี้พาย่างเล่นจักหน่อยครับ มื้อนี้มาซ่อมวอลโว่ วอลโว่ตะกี้นี่มาซ่อมตัวนั้นเพิ่นเอามานี่ ตอนนั้นยังใหม่อยู่เด้ 3 ปีที่แล้วอะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเครื่องไปแล้ว ใส่มิตซู ใส่มิตซูบิชิ โอ้ย เครื่องเก่าเพิ่นว่าจุกจิกนั่นครับ สภาพเครื่องใหม่ นี่เครื่องมิตซูตัวนี้ ก็รถจอดสภาพตากแดดตากฝนก็สิเห็นประมาณนี้ สนิม บ่มีหยังหลายนอกจากสนิม สนิมกับสีซีด รถตากแดดตากฝนเป็นเพราะส่ำนี้ครับ เช้านี้ฝนกำลังลงก็ขอสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ให้นำนะครับ กดชอบ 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 วิวบรรยากาศอยู่แถวข้างชี ข้างบ้านนอกเฮาครับ ก็สิประมาณนี้เลย ฝน โอ้โห กำลังน่านอนเลยครับ กางเปลนอนนี่ครับ กำลังดีเลย นอนกำลังมีแฮงเลย อากาศจังซี่ครับ ช้างสองเชือกนี่ยังบ่ได้ไปเที่ยว ส่วนอีกเจ้าหนึ่งที่เพิ่นเลี้ยงโชว์การแสดงทั่วประเทศไทยนี่ ไปแล้วครับ ไปยังบ่กลับเลย ตั้งแต่หายโควิดมานี่ ออกไปแล้ว เหลือสององค์นี่แหละ เจ้าของก็ไปหาสูบน้ำทางใดบุเนี่ยครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำเลยครับ ยาวๆ ดีกว่า